ปีนี้กินหญ้าให้อิ่ม แล้วปีหน้า กลับมากินข้าวนะ หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเช้าเช้าเลยครับ อี พี ที่สามสิบเก้าครับ มาใหม่ๆโดนโดนใจเลยครับ สองร้อยบาทครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ พระบูชาก็มีครับ พระบูชาหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ ได้ฐานอุดแผ่นยันครับ สวยๆโดนโดนใจเลยครับ พระขึ้นช่อครับ หลวงพ่อเขียนครับ หล่อโบราณครับ หล่อโบราณหน้าลิงครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ เก้าองค์ครับ เก้าองค์เก้าหน้าครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ หล่อบูชาครับ ขึ้นช่อครับ เก้าองค์ครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับ หลังยันยุ่งครับ สวยๆเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่สองครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ รายการที่สามครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หล่อๆล่ำๆเลยครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สี่ครับ เป็นเหรียญอาร์มพระพุทธโสธรครับ เมืองฉะเชิงเทราครับ สวยๆเลยครับตอกโค้ดด้วยครับ พระนัทบดี เมืองพนัสนิคม เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ เหรียญพระพุทธโสธรครับ รายการที่ห้าครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อท่านคล้ายครับ หลังยันครับ พุทธังอรหังพุทโธครับธัมมังอรหังพุทอรหังพุทโธ สังฆังอรหังพุทโธครับ เหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ รายการที่หกครับเป็นหล่อโบราณครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะออกวัดทุ่งน้อยครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่แปดครับเป็นพระสมเด็จครับน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยครับ รายการที่เก้าครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อเพชรครับ หล่อโบราณหลังยันครับ รายการที่สิบครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อหนึกหนึกนุ่มๆเลยครับ รายการที่สิบเอ็ดครับ เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับ เลี่ยมก่อพร้อมบูชาเลยครับ เนื้อมันๆเลยครับออกเนื้อมันปูเลยครับ รายการที่สิบสองครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับ เนื้อออกสีแดงมันเทศเลยครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่สิบสี่ครับ เป็นพระเนื้อดินครับ ด้านหลังเขียนเลขหนึ่งครับ น่าจะเป็นพระกุครับ หลวงพ่อเงินครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นปิดตาสะดือจุนครับ ปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันครับ มันๆเลยครับ รายการที่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะเป็นเนื้อชินตะกั่วครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นพระยอดขุนพลครับ เนื้อชินหลังลายผ้าครับ เนื้อเก่าเก่าสวยๆโดนโดนใจเลยครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นเหรียญหลวงพ่อผางครับ หลังเสือครับ วัดคงคาคีรีเขตครับ จังหวัดขอนแก่นครับ เหรียญหลวงพ่อผางครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นเหรียญรอห้าครับ เหรียญรอห้าหัวกลับครับ ด้านหลังพระเป็นพระธรรมา พระสยามธรรมาธิราชครับ สวยสวยโดนโดนใจเลยครับสองร้อยบาทครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเผือกครับ เหรียญเสมาหลวงพ่อเผือกครับ อำเภอบ้านลาดครับ จังหวัดเพชรบุรีครับ สองพันห้าร้อยห้า ครับ หลังยันครับ เหรียญหลวงพ่อเผือกครับ เหรียญเก่าครับ รายการที่ยี่สิบสองครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่ยี่สิบสามครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยครับ เหรียญหลวงพ่อรวยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ จังหวัดอยุธยาครับ อำเภอภาชีครับ เหรียญนั่งพานหลวงพ่อรวยครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับ น่าจะเป็นพระรอดครับ พระรอดเนื้อดินเก่าครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับ เป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ด้านหลังตอกโค้ดครับ ตัดช่อครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ รายการที่ยี่สิบหกครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ น่าจะออกวัดทุ่งน้อยครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ เป็นพระสังกัจจายหล่อโบราณครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ สังกัจจายอิ่มไม่มีอดครับ เหลือกินเหลือใช้ครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปครับ ที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับ เป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักปิดทองครับ รายการที่สามสิบครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะเป็นวัดห้วยเขนครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นพระสมเด็จครับ น่าจะเป็นเกศบัวตูมครับ สวยๆโดนใจอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ แบ่งปันทุกองค์ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ รายการที่สามสิบสามครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับ พระครูยานวิราชครับ หลังยันครับ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับ รายการที่สามสิบสี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อผางครับ ด้านหลังเป็นหัวเสือครับรุ่นทูลเก้าครับ สองห้าสองสองครับ รายการที่สามสิบห้าครับเป็นพระสมเด็จปกโพครับ เนื้อออกเนื้อกระยาศาสตร์เลยครับ รายการที่สามสิบหกครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับเป็นเหรียญจักรเพชรครับ สวยๆเลยครับสภาพใช้ครับ รายการที่สามสิบแปดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สองร้อยบาทจัดไปครับ รายการที่สามสิบเก้าครับเป็นสมเด็จอนุสรณ์ร้อยปีครับ สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าครับ วัดระฆังโคสิตารามครับ สวยๆโดนโดนใจเลยครับ รายการที่สี่สิบครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดก็เป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบครับ หลังยันครับ รายการที่สี่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ รายการที่สี่สิบสามครับ เป็นพระนาคปกครับ น่าจะเป็นเนื้อประหลอดครับหลังลายผ้าครับ รายการที่สี่สิบสี่ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สี่สิบห้าครับ เป็นขุนแผนไข่ผ่าซีกครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ น่าจะเป็นสายสุพรรณบุรีครับ มาดูถาดที่สองกันบ้างครับ สวยๆโดนโดนใจเลยครับ สวยๆยาวๆไปจวดๆเลยครับ พิเศษครับไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ รายการที่หนึ่งครับเป็นพระนาคปกครับ น่าจะเป็นพระกู่ครับเนื้อชินเก่าครับ นาคปกเข่าบ่วงครับ รายการที่สองครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อออกสำริดเลยครับ รายการที่สามครับ เป็นพระปางห้ามสมุทรครับ เก่าๆเลยครับ เนื้อเงินหรือเปล่าครับ ปางห้ามสมุทรครับ รายการที่สี่ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เลี่ยมเก่าเลยครับหลังรูปหัวใจครับ หัวใจดวงเดียวครับหนึ่งเดียวคือเธอครับ สวยๆเก่าๆเลยครับฝังเพชรฝังพลอยครับ เลี่ยมกรอบเก่าโบราณครับ รายการที่ห้าครับ เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินครับ เนื้ออัลปาก้าครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับน่าจะ น่าจะรุ่นปีหนึ่งห้าครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่หกครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ต่อโค้ดด้านหลังครับ จานอักขระเลขยันต์ครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ พระกิ่ง น่าจะเป็นปวเรศครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นหล่อโบราณครับ ด้านหลังต่อโค้ดด้วยครับ จานอักขระเลขยันต์ครับ น่าจะเป็นพระกิ่งปวเรศครับ สวยๆเลยครับมีสององค์ครับ รายการที่แปดครับเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่เก้าครับเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลครับ สวยๆคมๆเลยครับ วัดป่าถ้ำขามสกลนครครับปีสองพันห้าร้อยเจ็ดครับ เหลี่ยมกรอบเก่าๆพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สิบครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดครับ หลังพระอาจารย์ทิมครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นครับอาจารย์โลครับ เนื้ออัลปาก้าครับวัดป่าถ้ำขามสกลนครครับ หลังยันครับปีสองพันห้าร้อยเจ็ดครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สิบสองครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกันครับ สองสี่หกเก้าครับ หลังยันครับ ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถครับ รายการที่สิบสามครับเป็นเหรียญจีนครับ เหรียญมังกรครับ เนื้อเงินหรือเปล่าครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อจงครับ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับ สภาพใช้ครับสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ใต้ฐานเป็นมังกรครับ มังกรทองครับ เนื้อเปียกทองคำครับ รายการที่สิบหกครับ เป็นพระแกะครับ พระพุทธนั่งสิงห์ครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบเจ็ดครับ เป็นแกะเก่าครับ จะเป็นงาหรือเป็นกระดูกครับ เป็นรูปนางกวักครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับสวยทุกองค์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ที่พระเครื่องมหาชนครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆโดนโดนใจทุกองค์ครับ ช้าหมดอดได้ของดีครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ ขอบคุณครับ